ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปวิธีการสกรีนครับว่าเราจะ สกรีนแบบไหนนะครับวันนี้ที่ผมจะใช้สกรีนนะครับก็จะเป็นเสื้อสีขาวนะครับนี่ เสื้อสีขาวนะครับ จะสกรีนด้านหลังนะครับ เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยผมสกรีนไปแล้วนะครับสายบุญนะครับ ข้างหลังเนี่ยผมก็จะสกรีนเป็นWorklike Channel นะครับเป็น ชื่อของช่องนั่นเองนะครับก็จะสกรีนด้านหลังนี้นะครับส่วนสีนะครับที่เราจะใช้สกรีนในวันนี้ก็จะเป็น สีทองนะครับ นี่ สีทองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นขั้นตอนการเคลือบบล็อกนะครับเพราะว่าบล็อกเนี่ยเวลาเราจะไปสกรีนนะครับสำหรับบล็อกที่ เราใช้ถาวรนะครับส่วนใหญ่เลยเขาก็จะ ใช้น้ำยาเคลือบนะครับน้ำยาเคลือบเพื่อเวลาเราสกรีนไปแล้วนะครับเวลาไปล้างสีเนี่ยคือบล็อกพวกนี้เนี่ยพวกกาวที่ ติดอยู่เนี่ยมันก็จะแข็งนะครับ แล้วก็เวลาเราฉีดน้ำแรงๆเนี่ยมันก็จะไม่หลุดลอกนั่นเองนะครับพวกลายพวกนี้เนี่ยมันก็จะยังอยู่ทนแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าไม่ใช้น้ำยาเคลือบก็ได้เหมือนกันแต่ว่าพวกรายละเอียดนะครับที่มันเล็กๆเนี่ยคือพอนานไปเนี่ยมันอาจจะหลุดลอกได้นะครับในการที่เราจะใช้น้ำยาเคลือบนะครับมันก็มีทั้งข้อดีทั้งข้อเสียนะครับข้อดีก็คือทำให้บล็อกเนี่ยแข็งนะครับส่วนข้อเสียเนี่ยก็คือบล็อกนี้นะครับก็คือต้อง ดึงออกเลยนะครับเพราะว่า มันเอาไปล้างอีกไม่ได้นะครับในการที่เราจะนำบล็อกกลับมาใช้ใหม่เนี่ยเราต้องใช้ผงคลอรีนนะเดี๋ยวจะมีขั้นตอนต่อไปนะครับก็เดี๋ยวผมจะ เคลือบน้ำยานะครับ เคลือบบล็อกเนี่ย1อันแล้วก็ไม่เคลือบ1อันนะครับ ส่วนผสมในการใช้นะครับ อันนี้ของผม ก็ใช้น้ำ1ส่วนนะครับแล้วก็น้ำยานี้1ส่วนครับ1ต่อ1นะครับ ใช้นิดเดียวเอง จากนั้นนะครับก็ ใช้ผ้านะครับ จุ่มน้ำนะครับ จุ่มน้ำยานะครับ แล้วก็ ทาไปเลยครับผม ทาให้ทั่วๆนะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลัง ประมาณนี้นะครับ นี่ อันนี้เป็นบล็อกของลูกค้านะครับแล้วก็ลูกค้าเนี่ย จะเอาบล็อกกลับไปด้วยนะครับก็จะมีคิดราคาค่าบล็อกไปเลยเพราะฉะนั้นก็ต้องเคลือบให้แข็งแรงนะครับส่วนอีกอันนึงนะครับก็เป็น ตัวนี้นะครับ มันก็เป็น ของช่องผมเองนะครับ Worklike Channel นะครับ ก็เป็น ชื่อของช่องผมเองเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้เนี่ยผมก็จะสกรีนแต่ว่า ผมจะไม่เคลือบนะครับเพราะว่าบล็อกเนี่ยผมสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับก็คือ ล้างกาวออกทั้งหมดนะครับแล้วก็ นำมาอัดใหม่ในรูปแบบอื่นๆได้ต่อไปนะครับ ส่วนในเรื่องวิธีการล้างนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับว่าทำอย่างไรบ้างนะครับใน EP ต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นการติดขอบนะครับ ติดขอบเพื่อไม่ให้สีที่เราจะสกรีนเนี่ย ทะลุนะครับกาวอัดลงไปนะครับก็คือเราจะติด พวกเทปพวกนี้นะครับรอบๆเลยนะครับ เทปนะครับจะเป็นเทปใสเทปสีได้หมดเลยนะครับง่ายๆเลยนะครับก็ นี่ครับผม แค่นี้นะครับก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่เห็นไหมง่ายๆเลยนะครับเราก็มาส่องดูอีกทีนึงนะครับ ก็คือส่องกับไฟดูนะครับว่ามันมีรู ที่จะให้สีเนี่ยหลุดลอดมาตามพวกผ้านี้ได้หรือเปล่านะครับ อย่างบางทีเนี่ยกาวอัดเนี่ยมันมีปัญหาในเรื่องของบางทีมันเป็นฟองอากาศนะครับ หรือว่ามันมีพวกฝุ่นหรือว่าเวลาเราทำการชาล้างเนี่ยมันจะมีพวกที่กาวอัดเนี่ยมันหลุดลอกออกไปเนี่ยมันจะทำให้สีนะครับ เวลาเราสกรีนเนี่ยมันจะลงมาด้วยนะ อย่างสมมุติจุดนี้นะครับ มันเป็นจุดเล็กนิดเดียวนะครับ แทบไม่เห็นเลยนะครับ แต่ว่าสีเนี่ยสามารถ ซึมลงไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำการปิดนะครับ ปิดก็ ง่ายๆนะครับ นี่ เราก็ดูนะ ปิดตรงไหนเราก็ นี่เลย วิธีบ้านๆนะครับ ปิดประมาณนี้เลย แต่ถ้าไม่อยากจะให้มัน ดูขัดหูขัดตาเนี่ย ก็ใช้ พวกกาวอัดนะครับที่เหลืออยู่นะครับ มาแต้มเพิ่มได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยก็จะใช้วิธีประมาณนี้นะครับ สำหรับในการสกรีนนะครับก็จะมีนะครับแผ่นรองนะครับ หรือว่าแท่นสกรีนนั่นเอง คือผมเนี่ยจะไม่ใช้แท่นสกรีนนะครับ เพราะว่าแท่นสกรีนเนี่ยจะมีราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ตัวหนึ่งเนี่ยก็ประมาณราคาหลักพันขึ้นนะครับก็ประมาณนี้นะ 1,000 2,000 3,000 แล้วแต่ว่าจะมีกี่หัวนะครับ ผมเนี่ยก็จะใช้นะครับเป็นแผ่นไม้อัดนะครับ แล้วก็ ใช้ตัวล็อกนะครับ หัวท้ายนะครับ บล็อกนะครับที่เราจะใช้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับที่เราปรับแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับ คือถ้าในกรณีที่ เราใช้สีเดียวนะครับ แล้วก็เราใช้ ไม่เยอะตัวนะครับ เราไม่ต้องล็อกหัวท้ายก็ได้นะครับ เราจะล็อกหัวท้ายนะครับ ในกรณีที่สีนะครับต้องสกรีนซ้ำหลายรอบนะครับ เราต้องล็อกนะ เพราะว่าเวลาเราเอาลงไปสกรีนที่เดิมเนี่ย รอบต่อๆไปเนี่ยมันจะได้ไม่คลาดเคลื่อนนะครับ แต่สกรีนเสื้อสีขาวนะครับ คือ มันแค่รอบเดียวเนี่ยมันก็สามารถติด แล้วก็สีเนี่ยก็จะเข้มชัดเลยนะครับ ถ้าเป็นสีดำเนี่ยอย่างน้อยประมาณ2รอบนะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของกาวนะครับ กาวเนี่ยต้องทานะครับ เพราะว่าเวลาเราใส่เอาเสื้อเข้ามาสวมไว้เนี่ย เสื้อเนี่ยต้องแนบกับแท่นนะครับ ไม่งั้นเนี่ย สีในการสกรีนนะครับ ก็อาจจะมีการผิดเพี้ยนไปนะครับ เวลาเราเอามาซ้ำรอบ2นะครับโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ผมก็จะใส่ ถุงนะครับ ถุงมือนะครับ ทาไปเลยให้ทั่วๆ แล้วก็ ทิ้งไว้นะครับให้แห้งนะครับ พอแห้งเนี่ยมันจะมีความหนึบนะครับทำให้เสื้อเนี่ยติดกับแท่นนะครับ พอเสื้อติดกับแท่นเนี่ยเราก็จะสามารถสกรีนซ้ำรอบ2ได้ ถ้าในรอบแรกเนี่ยสกรีนไปแล้วนะครับ สีอาจจะ ติดไม่เต็มนะครับ หรือว่า สีเนี่ยอาจจะ บางไปนะครับ ก็ต้องซ้ำในรอบที่2นะครับ แผ่นรองหรือว่าแท่นสกรีนเนี่ยสามารถใช้อะไรก็ได้นะครับที่เราสามารถหาได้นะครับ อาจจะเป็นกระดาษแข็งหรือว่า แผ่นเรียบๆนะครับ ที่ใหญ่ๆหน่อยนะ เอามาใช้ได้หมดเลยนะครับ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะสามารถหาได้นะครับ แล้วก็จะใส่ไปประมาณนี้นะครับ นี่ เห็นไหม ลูบนิดนึงนะครับ ให้มันเรียบๆครับ จากนั้นนะครับ เราก็เอาบล็อกเรามาทาบเลยว่าเราจะใช้ประมาณไหน ส่วนใหญ่เลยนะครับ สกรีนด้านหลังเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ ครับ แล้วเราก็วัดเลยนะครับ กึ่งกลางครับ คือ ในการที่เราจะทำน้อยตัวเนี่ย เราก็วัดด้วยสายตาเลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าทำเยอะเนี่ยมันจะต้องมีพวกสเกลนะครับ ในการวัดอีกทีหนึ่งนะครับ ผมก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับก็เป็น สีนะครับ สีนี้เป็นสียางนะครับ สียางสีทองนะครับ ราคาก็จะสูงกว่าสีปกตินิดนึงนะครับ เนี่ย ประมาณนี้นะครับ ไอ้น้ำขาวๆนี่ก็คือน้ำที่ หล่อลื่นนะครับ คือมันผสมมาอยู่ในสีอยู่แล้วนะ เราก็คนอีกทีหนึ่ง สีนะครับเวลาสกรีนเนี่ยไม่ต้องผสมน้ำนะครับหรือจะผสมก็ได้แต่โดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ย ผมจะไม่ค่อยผสมนะเพราะว่า ความเข้มข้นของสีเนี่ยเขาทำมาพอดีอยู่แล้วถ้าไปผสมน้ำเนี่ยมันจะเพิ่มรอบในการสกรีนนะครับจากปกติเนี่ยเราอาจจะสกรีนรอบ2รอบก็อาจจะเพิ่มเป็น2รอบ3รอบ4รอบนะครับ แต่ว่า ถ้าใส่น้ำแล้วเนี่ยมันจะลื่นนะครับในเวลาสกรีนเนี่ยแต่ถ้าไม่ใส่เนี่ยมันก็จะหนืดๆนิดนึงนะครับ ก็แล้วแต่ว่าใครจะถนัดแบบไหนเลยนะครับ นี่ก็ประมาณนี้ เราก็ดูนะครับว่าเราจะใช้สีประมาณไหนเพราะว่าอย่างผมสกรีนตัวเดียวเนี่ยผมก็จะใช้สีไม่เยอะนะผมก็จะตัดประมาณนึงนะ ประมาณนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือไม้ปาดนะครับไม้ปาดสีนะครับ นี่นะครับมีหลายขนาดนะครับแล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้เลยนะครับคือเราจะเลือกใช้ในขนาดที่พอดีกับบล็อกนะครับถ้ามันเล็กเกินไปเนี่ยก็จะไม่ค่อยดีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะเลือก ไม้ปาดเนี่ยตามขนาดของแบบบล็อกเรานะครับ อย่างนี้เนี่ยก็จะเต็มพอดีนะครับนี่เห็นไหม โอเคเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับวิธีการปาดนะครับก็จะ นี่ รูปสีมานะครับ กดลงประมาณ45องศานะครับ ประมาณนี้นะครับไม่ต้องถึงกับ45องศาก็ได้แต่เอียงๆมาหน่อย ปาดมานะครับ1รอบยกนะครับ จิ้มลงนะครับให้สีเนี่ยมันติดกับบล็อกอีกทีหนึ่งแล้วก็ลูดไป แค่นี้ครับผม เป็นอันว่าเสร็จนะครับส่วนบล็อกนี้นะครับ ก็ถ้าจะสกรีนต่อก็เอาไปวางแล้วก็สกรีนได้เลย นะครับ ถ้าเราจะพักบล็อกไว้นะครับคือ จะไปหาเสื้อนะครับมาใส่ในแบบอีกนะครับเราก็แค่ รูดปิดแบบนี้นะครับ เพื่อไม่ให้บล็อกตันนั่นเองนะครับพอรูดปิดแบบนี้เนี่ยเราก็ไปสกรีนใส่ในเสื้อได้เลยแต่ครั้งนี้นะครับผมสกรีนแค่ตัวเดียวเป็นตัวอย่างนะครับสีนะครับที่เหลือนะครับในบล็อกนี้นะครับ สามารถเก็บไว้ใช้ในรอบต่อไปได้เลยนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปล้างบล็อกกันเลยนะครับ ก็สำหรับวิธีการล้างบล็อกนะครับก็นี่ครับผม ใช้น้ำเปล่าธรรมดาเลยนะครับ ฉีด แค่นี้เองนะครับ สีก็จะหลุดออกนะครับ ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเราค่อย ถูเก็บอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ ตัวช่วยในการล้างผมนะครับ ก็จะเป็น น้ำยาล้างจานเช่นเคยนะครับ เพราะว่า มันมีความลื่นนะครับ ก็จะประมาณนี้ ดูทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะครับ เนี่ย เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการล้างบล็อกสกรีนง่ายๆครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ